ดูนกยูงเห็นไหม
มาเที่ยวทะเลค่ะ
พี่จะไปดู
เห็นป่ะ อ๋อ โอ้นกมัน นกเยอะ ดูนกยูงเห็นไหมโอ้ย นกอะไรเลย นกนางนวล นกนางนวล
พี่จะยืนเหรอ
เย้
พี่แก้ว กินปลาหมึกปั่น อาจจะนั่งตรงนั้นก็ได้
นู่นเห็นวัดไหมเห็นวัดไหมนู่นวัด ดูจ้าวัดนี้โอ้เห็นวัดไหม เห็นวัดไหมตรงนู้นนู่นเห็นไหมไกลๆเห็นไหมวัด ดูจ้ายัง อ่ะพี่จะนั่งโอเค
ทำกระโปรงลูกดีๆ
ไม่ตอบ
อากาศเย็นดีจังเลย
ไปทะเลไม่ร้อนหรอกเพราะอากาศมันเย็น
วันนี้น้องญาดาอยู่ที่ไหน
สะพานแดงค่ะ
ดูนกไหนคะนกโอ้ทะเลเนาะ ไปไปเดิน
มาเที่ยวทะเลค่ะ
เสียงลมจะแรงๆหน่อย ตรงนู้น
สวยไหมคะสวยไหมคะ
มีซับมี
สวย
ศาลาวัดกลางน้
นกนกไหมคะ นกมันยืน ปลาอยู่คะ
ำนกกินอะไรลูก
กินอะไรคะ
มันนกนกกินนกกินปลา
นกกินป่า
ใส่ลูก
พี่นาจะไปไหนต่อคะ
เที่ยวทะเล
เที่ยวทะเล
ไปไปไปดูตลอด
ฮะ
ไปไป ผ่านนก
พี่จะไปดูอะไรนะ
นก
ดูนก
ดูนก นกเยอะไหมคะ
นกตัวเต็ม
นกเต็มทะเลโอ้นกเต็มทะเลเลยเหรอคะ
นกไปทะเล
นกไปทะเลพี่ดาชอบไหมคะ
ชอบ
ชอบมากไหมลูก ชอบมาก พี่เดิน
กลับเหรอ เออเดี๋ยว
กลับก่อนนะคะ
เมื่อกี้พี่บอกอะไรนะ พี่ไปไหนก่อนนะ
ไปไหนก่อน
พี่พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้มามา
อืม
คนมาใหม่
พี่ไปแบบบ้านก่อนนะ
พี่ไปบ้านก่อนนะ
ก่อนไม่ใช่อ่อน
ก่อน
ค่ะก่อนไม่ใช่อ่อน
ไม่ใช่อ่อน
ค่ะก่อนค่ะ
กดได้บายบาย
ยังยังยังเนี่ยก่อนไปบ๊ายบายเลยเหรอ ฮะ
ก็เลื่อมตามากเลยค่ะ ค่ะ ที่ยืนอยู่บนสะพานแดง กับน้องญาดา ค่ะ น้องญาดาคนสวย เก่งไหมคะเนี่ย
อ่ะ พี่เกิดพี่บ๊ายบายกันเลย
บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวพี่พี่บ๊ายบายก่อน
อย่าลืมอะไร
อย่าลืมอย่าลืมอะไร
กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย
อ่า
เอ่อกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ